นี้บริษัทขอขอบคุณสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์สภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมพืชกระท่อมให้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยกลไกตลาดนำการผลิตและเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปจึงทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนจนสามารถจัดงานวันกระท่อมโลกและพิธีเปิดโรงงานเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปพืชกระท่อมแห่งแรกของประเทศไทยได้ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวเปิดงานวันกระท่อมโลกและพิธีเปิดโรงงานเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปพืชกระท่อมไทยแห่งแรกของประเทศไทยตามลำดับต่อไปขอขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบเกียรติบัตรนะคะให้กับบุคคลผู้ริเริ่มจัดงานวันกระท่อมโลกขอเรียนเชิญค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันกระท่อมไทยนะครับ รวมทั้งเป็นวันกระท่อมโลกไปพร้อมกันเลย ก็ณโอกาสนี้ก็ขอทุกท่านได้โปรดกล่าว ตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้แทนจากทุกภาคส่วน
ผู้แทนจากทุกภาคส่วน
ทั้งหน่วยงานราชการ
ทั้งหน่วยงานราชการ
หน่วยงานของรัฐ
หน่วยงานของรัฐส่วนท้องถิ่น
ภาคประชาชน
ภาคประชาชน
เอกชน
เอกชน
เกษตรกรจากทุกภาคส่วน
เกษตรกรจากทุกภาคส่วน
ขอร่วมกันประกาศ
ขอร่วมกันประกาศ
สถาปนา
สถาปนา
กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกปี
กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกปี
เป็นวันกระท่อมไทย
เป็นวันกระท่อมไทย
และวันกระท่อมโลก
และวันกระท่อมโลก
เพื่อเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์
เพื่อเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์
บันทึกตำนาน
บันทึกตำนาน
จากพืชเสพติด
จากพืชเสพติด
สู่พืชเศรษฐกิจใหม่
สู่พืชเศรษฐกิจใหม่
มุ่งสู่อุตสาหกรรมแปรรูป
มุ่งสู่อุตสาหกรรมแปรรูป
เพื่อการค้าระดับโลก
เพื่อการค้าระดับโลก
อันจะก่อประโยชน์
อันจะก่อประโยชน์
เพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้
แก้ปัญหาความยากจนให้เกษตรกร
แก้ปัญหาความยากจนให้เกษตรกร
ตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียว
ตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียว
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อย่างยั่งยืนสืบไป
อย่างยั่งยืนสืบไป
ชัยโย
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 สาม สอง หนึ่ง